หลิวอี้เฟย คนยุค สองพัน ก็คงจะจดจำกันได้อย่างขึ้นใจ ว่านางเอกคนนี้เคยเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของซีรีส์จีนหนังกำลังภายในเลยก็ว่าได้ หลังจากซีรีส์เรื่องมังกรหยก ที่ได้รับบทบาทเป็นนางเอกของเรื่องนี้ ทำให้คนรู้จักและเป็นที่ประจักษ์ว่านางเอกคนนี้มีความสามารถมากพอที่จะขึ้นมาเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของเอเชีย หลังจากนั้นหลิวอี้เฟยก็ได้รับบทบาทการแสดงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนางเอกภาพยนตร์ที่อยู่ในการสร้างของเฉินหลง ภาพยนตร์เรื่องนี้โด่งดังไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ และนั่นยังไม่พอยังได้รับบทบาทอันสำคัญของหนังเรื่องมู่หลานที่เป็นประวัติศาสตร์ของจีน ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญยิ่งใหญ่ของหลิวอี้เฟยเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ตอนนี้อายุอานามของหลิวอี้เฟยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังคงความสวยเอาไว้อยู่ และถือว่ายังเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของเอเชีย จึงได้เริ่มหันมารับบทบาทการแสดงใหม่อีกครั้ง ให้แฟนๆได้รับชมอยู่เสมอ ใครที่ชื่นชอบหลิวอี้เฟย ก็อย่าลืมไปกดติดตามผลงานของเขากันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ